ชมบรรยากาศบนเขา ช่วงการเดินทาง เขาใหญ่เขาใหญ่ จำกัดความเร็วที่ 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โอ้บรรยากาศดีแท้วะ
ลม
แท้วะแท้วะ
แล้วเขา นะคะ
ช่วงหน้าฝนครับ ต้นไม้ก็จะเขียวจะอุ่ม ใบเขียวร่มเย็น หลังจากที่ฝนตกไป1 อาทิตย์เต็มๆครับ วันนี้ก็เป็นแสงแดดจ้า โอ้โห กด ไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ วิวสวยมาก เส้นนี้ก็คือบรรยากาศ ของธรรมชาติ เป็นตัว จัดสรร สัตว์ป่า อุดมสมบูรณ์นะครับ เขตบริเวณอุทยานเขาใหญ่ การสัญจรไปมาทุกวันนี้สะดวกครับ เมื่อก่อนนี้ใช้เวลาเดินทาง ขึ้นเขานี่ทั้งวันนะครับ ก็ถนนหนทางเมื่อก่อนไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่นี้เนี่ยโอ้ย ปื๊ดเดียวถึงปื๊ดเดียวถึง ท้องฟ้าเมฆกำลังก่อตัวอีกครับ เพราะว่าคาดการณ์ อีก 3-4 วันข้างหน้านะครับ ก็จะเป็นพายุลูกต่อไปที่เข้ามาถล่ม เข้ามาประเทศไทยอีกครั้งหลังจากที่ตกไปแล้ว ช่วงกลางเดือนมาไปปลายเดือน น้ำท่าเต็มหนองเต็มนาเต็มทุ่งเต็มห้วยลำน้ำคลอง น้ำเยอะครับตอนนี้ปีนี้ประเทศไทย น้ำใจคนไทยก็เยอะ นะครับ การสัญจรเดินทางก็ ระมัดระวังกันนิดหนึ่งนะครับ ช่วงพายุฝน แต่วันนี้ แดด จ้าแสงตะเวนจ้า
อืม
จ้าจริงๆนะครับ ใช่ชมดูวิวสวยๆ จาก ดินแดน ที่ราบสูงนะครับ เขาสูงใหญ่เขาใหญ่เขาใหญ่ นั่นก็นานๆบางท่านก็จะได้1 ปีได้เดินทางมาผ่านครั้งหนึ่งนะครับสำหรับผมก็เป็นนักเดินทางนะครับ เดินทางผ่านแทบทุกเดือนนะครับ
อืม
ก็ข้างบนนี้ก็จะมีที่พักรีสอร์ท ใครชอบพักบรรยากาศบนเขาก็จะมีรีสอร์ทพักผ่อน ใครง่วงหลับง่วงนอนก็จอดรถนอน พักผ่อนนอนหลับเต็มตื่น ไปเดินทางต่อนะครับ นี่ถนนโค้งเขียวสวยงามครับป่าธรรมชาติ จับไปเนี่ย <coughs> ให้ดูมุมสูงตัวนี้นะครับนี่คือ จะเป็นมุมที่สวยงามท่านอาจจะ ปั๊บเข้าไปนะครับ วิวหน้าผา ตรงนี้ใช้งบประมาณการสร้างประมาณ 4,000 ล้านนะครับ ถึงจะเป็นลูกเขาแบบนี้นะครับ ด้านข้างจะเป็นเหวความลึก สูงจากน้ำทะเล 3,500 เมตรนะครับ ใครล่วงลงไปนี่คือ รอดได้คือว่าของดีมากนะครับ <laughs> ข้างทางก็จะมีการขาย ของป่า
เห็ดละโงก
ครับเห็ดละโงกเห็ดตะไคร้ เห็ดเผาะเห็ดขมหน่อไม้นะครับที่เก็บมาจากเขาธรรมชาติ อุดมสมบูรณ์นะครับ ท่านผู้ชมครับ ก็ ใช้เวลาเดินทางจาก ขึ้นเขาปักเขาใหญ่ลงไปนี่ใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับ ลงเขาไปปั๊บนี่ก็จะไปเจอ ทับลาน แหล่งท่องเที่ยว อีกที่หนึ่งนะครับ เส้นนี้ก็จะผ่าน ถ้ำรอดนะครับตอนนี้ก็ รถใหญ่ก็ขับรถด้วยความระมัดระวังกันนิดนึงนะครับ รถ ช้าชิดซ้ายรถไวชิดขวาสภ.วังน้ำเขียวนะครับพี่น้องโอ้บรรยากาศดี ฝนจะตกหรือเปล่าครับวันนี้ไม่น่าตกนะครับเพราะว่าตกมาหลายวันคงจะขี้เกียจตกแล้วครับ มัน เส้นทาง เส้นนี้ก็ พัฒนาสร้างจากเป็น2เลนเป็น4เลนนะครับเพราะว่าช่วงเทศกาลการเดินทางของพี่น้อง เดินทางกลับภูมิลำเนานะครับ รถเยอะ อันนี้ก็เดินทางสะดวกสบายยิ่งขึ้นขอบคุณนะครับงบประมาณ ที่มาสร้างถนนหนทางให้พี่น้องสัญจรได้สะดวกสบาย นะครับข้างทางก็จะมีของกินมี ของฝาก ใครที่เดินทางกลับก็ซื้อของฝากฝากเพื่อนๆฝากครอบครัว นะครับ เลือกซื้อเลือกหาเลือกชมก็ได้นะครับ สำหรับของฝากบนเขานะครับ ส่วนมากก็จะซื้อต้นไม้นะครับ ไปปลูก แถวในเมืองต้นไม้ไม่ค่อยมีครับเอาพวงมาลัยนะครับพวงมาลัยก็ซื้อบ้างนะครับ วันนี้วันพระนะครับ
ว่า
นี่ครับจะมาถึงโค้งนี้นะครับ ก็หลุดจากโค้งนี้ไปผ่านไปก็จะเจอ เขาเรียกว่า ถ้ำ รอด ถ้ำลดลอด วัดแสงธรรม กล้องก็จะสั่นนิดนึงนะครับท่านผู้ชม ก็ขออภัยภาพสวยนะครับ คอยบ่แม่นเวสสันดรหรือซาดก ที่จะยอมยก <laughs> เพลงที่ดังครับ10 วัน 17 ล้านวิวดูโอ้โห ทะยาน100 ล้านวิวนี่ ไม่น่าถึงเดือนนะครับ ออกมาปุ๊บนี่คนฟังติดหูชอบติดใจกัน ของ ค่ายเพลง จอนนี่มือปราบนะครับ แล้วก็เพลงกำลังมาแรงอีกเพลงหนึ่งก็คือพระอภัยมณีนะครับ เพิ่งปล่อยซิงเกิล <coughs> มีนางเอก ก้อยชลินีนางเอกมิว รัชดาพร แล้วก็พระเอก รูปหล่อท็อปธนากร นะครับ สุดยอด เพลงนี้ร้องถึง3ท่านนะครับมี ชายหนึ่งหญิงสองเฮ้ยเดี๋ยวใช่ นี่ทิวทัศน์นะครับเป็นดอก <coughs> สีเหลืองๆงามพี่น้องดอกสีเหลืองๆสีเหลืองนะครับอีกนิดนึงลงไปก็เป็นกระบินนะครับ
กินข้าวเขา
การสัญจรครับตอนนี้เวลา บ่ายโมง40 นาที ดูดอกไม้สีเหลืองข้างทางครับโอ้วิวสวยครับพี่น้อง เนี่ยน่าเอาไปปลูกจริงนะ ปลูกจะทำ ทางเข้าบ้านนะ ให้มันเหลืองสองฝั่งก็ มาตกแต่งไม่ต้องให้สูงเยอะเป็นพุ่ม ระดับความสูงอยู่ที่2 เมตรพอดีนะครับ แล้วก็ลาดยางปูพรมทางเข้าบ้านนะครับ ใช้งบประมาณประมาณ 120 ล้าน จะสวยงามมากนะครับ สีเหลือง สีทอง
มันไม่มีอะไร
ครับพี่น้องครับ คลิปนี้ก็สร้างความสวยงามให้พี่น้องดูแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ช่องธานินท์กาแฟสะเดิดด้วยนะครับ สวัสดีครับ